วันนี้ 11 มิถุนา 2568 นะครับ หลังจากที่น้ำท่วมไปพักหนึ่งนะครับทำให้เห็ดไม่เกิด ตอนนี้น้ำลดระดับลงไปแล้วนะครับ แล้วก็มีจุดที่น้ำท่วมไม่ถึง เห็ดก็กำลัง กลับมาเกิดอีกครั้งนะครับ ตรงนี้เกิดครั้งแรกนะครับกับต้นตะแบกตรงนี้ อายุประมาณ 3 ปีนะครับ 2 ปีเข้าปีที่ 3 ใส่เชื้อเห็ดซ้ำทุกปีนะครับ ไม่ได้ใส่ครั้งเดียวแล้วรอเห็ดเกิดนะครับ ใส่ซ้ำทุกๆ 2-3 เดือน สังเกตดูสภาพป่านะครับ มันจะไม่ทึบจนเกินไปแล้วก็ไม่โล่งจนเกินไปนะครับ ที่ผิวดินก็จะมีเศษใบไม้ทับถมบ้าง ไม่หนานะครับ บางๆ เนี่ยครับเห็ด เราเก็บไปเพาะ เนื้อเยื่อสักหน่อยนะครับ ดอกขาดูอวบเลย